สวัสดีค่ะทุกคน สาวกาฬสินธุ์มานำเสนอผัดกะเพราหมู ฟีเจอริ่งกันกับกุ้งนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้ละค่ะ ไปรับชมการถ่ายทำได้เลยค่ะ และการทำด้วยนะคะ ดูแม่ครัวของเราค่ะ อุ้ย สตาร์ทเครื่องเลยค่ะลูก น้ำมันของเราก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ <laughs> หยอกๆจ้า ใส่น้ำมันพืชของเราลงไป หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องหม้อเราร้อนแล้วนะคะ มันมักเล่นต่อค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขี้เล่นค่ะ แม่ครัวหัวร้อน ตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ขวดขวดโขลกลงไปค่ะ ใส่พริกที่เราโขลกลงไปเด้อ ตามด้วยกระเทียมเด้อ เพิ่มความหอม จัดลงไป ใส่ลงไปในหม้อค่ะ คนโคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ จามปิดๆค่ะ แม่ครัวหัวร้อนจามปิดๆเลยนะคะ นั่นล่ะ ใส่เนื้อหมูตอนใหญ่ๆของเราถิ่มลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ย การเฮ็ดกับข้าวของข้อยนี่มันทรหดอีหลีเด้อค่ะทุกคน <laughs> จากนั้นแล้วก็ทำการคนให้มันเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คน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 จนว่าเนื้อหมูเรามันสุกมันมีกลิ่นหอมพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จากนั้นแล้วก็เคลียร์ท้อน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 เนื้อหมูเข้าไปไว้แก่เดียว ตามด้วยกุ้งที่เราทำความสะอาดควักไส้ล้างขี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาถิ้มลงหม้อกระทะของเราเด้อค่ะ เร่งแก๊สขึ้นค่ะบาดนี้ เพิ่มความร้อน รอเนื้อกุ้งมันสุก คนเข้ากันกับเนื้อหมูของเรา เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นนำกันบ่ บุ้ย จากนั้นเราก็ใส่น้ำนัวของเราลงไป บ่ปรุงก็แซ่บ คือน้ำล้างครกค่ะ <laughs> คนไปเรื่อยๆจั่งซั้นล่ะ บุ้ย จากนั้นแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ใส่ผงขาวของเราลงไป กินแล้วหัวลุกหัวหล่อนนะคะ ผงขาวนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ เพิ่มรสชาติกลมกล่อม ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็มาตามด้วยซอสหอยนะคะ ซอสหอยที่มันกำลังสู้ชีวิตมากเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนค่ะ ซอสหอยข่อยมันเบิดค่ะ เอาโขกดาก หมุน หมุน บิด บี้ สู้ชีวิตค่ะ แต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ มันเบิดค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว โอ้ บ่แม่น ซอสฝาแดงค่ะทุกคนค่ะ <laughs> หยอกๆซื่อๆค่ะ อย่าใส่หลายเด้อมันเค็ม ใส่น้อยๆก่อน ตามด้วยน้ำตาลของเรานะคะ น้ำตาลนี่อย่าใส่เยอะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะ น้ำตาลใส่หลายก็หวาน ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายค่ะ ส่วนตัวข้อยมักรสชาติหวานปานกลางเด้อค่ะ จากนั้นแล้วเราปรุงรสชาติให้มันครบเบิดทุกอย่าง เราก็มาคนให้มันเข้ากันค่ะ ตามด้วยหอมหัวแดงของเฮาค่ะ น้ำฟดบอกๆ คนส่วนผสมมันเข้ากันแล้ว ก็ใส่หอมหัวแดงของเฮาลงไป อย่าเฮ็ดให้หอมหัวแดงของเฮามันสุกมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยจ้า ซิมรสชาติเบิ่งกันนะ มันมีรสชาติแบบใด มันแซ่บบ่น้อ เป็นตากินบ่น้อ ซิมเบิ่งค่ะ ยกโป้บ่ บ่ เพิ่นหาแนวมาปรุงอีกอยู่ บ่ทันได้ยกโป้ปานใด ปรุงเรียบร้อยแล้ว ปรุงเพิ่มก็ยกโป้แพ้แว่ใส่พระเอกของเฮาลงไป คือใบกะเพราค่ะ เฮาผัดกะเพราเฮาก็ต้องมีพระเอก ใส่ใบกะเพราลงไป เว้ยแต่ถิ่มลงไปปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ ส่วนตัวข้อยมักแบบนี้ เพราะว่าข้อยบ่อยากให้ใบกะเพราของข้อยมันลวกมากจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ จากนั้นแล้วเฮาก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ถิ่มใบกะเพราลงปิดแก๊ส คนให้มันเข้ากัน โบ้ย โชว์หมู่เบิ่งอีก อะ เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคนค่ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้ว เฮาก็มาให้หน่วยกล้าตายของเฮาซิมเบิ่งว่า มันสิมีรสชาติแบบใดเนาะค่ะเนาะ หน่วยกล้าตายของเราก็คือพ่อบ้านนั่นเองค่ะ ให้พ่อบ้านชิม โอ้โห พ่อบ้านยังตัดสินใจเลยว่า ถามว่าคุณทำอะไรพะนะ ฉันทำผัดกะเพรากุ้งแอนด์หมู ฟีเจอริ่งกัน รอคำตอบ ลาวก็ว่ามันพอกินอยู่ว่าซั้น ลาวว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องขา แซ่บๆ อยู่ดอกค่ะ ถึงแม่ครัวจะเสียเส้นไปจักหน่อยแหน่ แต่ก็แซ่บอยู่ <laughs> หยอกๆ จ้า สาวกาฬสินธุ์ก็ได้เมนูผัดกะเพรากุ้งและก็หมูฟีเจอริ่งกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะ